สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับผมนะครับ Shinee Detective นะครับกับเกม DigimonMasterOnline วันนี้เซิร์ฟ NADMO ได้อัปเดตระบบ Fusion Evolution มาแล้วนะครับ ระบบนี้เคยเข้าเกาหลีมาแล้ว แล้วก็กำลังเจาะคิวเข้า NADMO ซึ่งวันนี้ก็เข้ามาพอดี Fusion นี้เป็นระบบแบบไหนนะครับ เป็นระบบที่เราสามารถเอาร่างวิวัฒนาการไป craft เป็นขั้นสูงกว่าได้ ซึ่งร่างวิวัฒนาการปัจจุบันนะครับถูกเอาออกจากการขายไปหมดแล้วนะ พวก Burst Mode หรือร่างปลดต่างๆ แม้กระทั่งร่างสี่ร่างสุดยอดต่างๆ เปลี่ยนเป็นระบบฟิวชั่นหมดแล้วนะครับ ก็คือในตู้ Data Summon ตรงบาเบลตรงนี้นะ มันจะมีให้เราเลือกระหว่างตู้ Data Summon สำหรับการซื้อขาย แล้วก็ตู้สำหรับการ craft นี่เลยครับ นี่คือตู้สำหรับการ craft ในนี้มันจะมีการซื้อตั๋วของต่างๆ ในนี้จะเป็นวิวัฒนาการของร่างทั้งหมดในเกมเลย ซึ่งก็จะแบ่งระดับอย่างชัดเจน อย่างเช่นถ้าตั๋วระดับต่ำเนี่ย ก็จะได้การ์ด rank A เนี่ย rank A rank A บวก ซึ่งก็จะเป็นร่างปลดตัวธรรมดาธรรมดา แต่เราสามารถเอาร่าง A บวกไปพัฒนา craft ต่อได้นะครับ ด้วยการเข้ามาที่ Digital Fusion นะครับ อันนี้เป็นวิวัฒนาการสำหรับการ craft ซึ่งจะต้องใช้ระดับเดียวกัน สี่ ชิ้น เพื่อ craft เป็นขั้นต่อไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมจะทดลองให้ดูเลยสำหรับใครที่มีที่ปลดฟาลองมอนชินนะครับ เปิดออกมาปุ๊บ เราจะได้ที่ปลด สี่ อันนะครับ ที่ปลด สี่ อันนี้เนี่ยเป็นที่ปลดที่มีระดับอยู่ในตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมหาอีกอันนึง อีกอันนึงมันไปกิ้งอยู่ไหนนะสอง สาม สีแดงอยู่นี่นะครับ มันมีระดับในตัวเองนะครับ ซึ่งระดับของมันก็คือระดับ สาม เอส เห็นไหมครับ จากที่ฟานชินมีเพียงร่างที่ปลดอันเดียว เมื่อกดออกมาเป็นที่ปลด สี่ อัน แล้วเวลาเราจะ craft ขึ้นเนี่ย เรากดไปเลยครับ สี่ อันนี้ นี่ครับ สี่ อันนี้มีโอกาสได้อะไรบ้างนะครับ ก็คือจาก สาม เอส นะ rank สาม เอส เราเอา สาม เอส ไปใส่ เราจะได้ สาม เอส หมดเลย มีโอกาสได้ตามเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกาโกชิน ดุกชิน เบลชิน เบลเฟชิน สคุยามอนชิน เอ็ก อ่า ชาวมอน ดี เอ็ก ฟานชินของมันเองก็มี คือถ้าเรา craft แล้วเราได้ชิ้นส่วนแยกของฟานชินก็คือไม่ดี แล้วก็ยังมีโอกาสได้ สาม เอส บวกอีกด้วย คือมันมีโอกาสได้ระดับขั้นกว่า แต่ rate มันก็ยากขึ้นไปเห็นไหมครับ ก็จะมี เอ็กซ์ เซเว่น ซูซาชิน ซีด เอล เอ โอ เอ็กซ์ มี โอ เอ็กซ์ Quest ด้วย มีเมอร์วามอนตัวใหม่นะครับ มี บี แอนด์ ดี ซาตานชิน อันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่เราจะได้ เดี๋ยวผมจะลองดูเลยว่าฟานชินของผมจะ craft ได้อะไร เอ ต้องทำอย่างไรเนี่ย มันมีการ มันมีการการันตีด้วยนะ ถ้าเราทำแบบนี้ห้าครั้ง มันจะการันตี สาม เอส บวกให้นะครับ อ่า อันนี้ต้องกดตรงนี้มั้ง ปึ๊บ เช็ค เฮ้ย เนี่ยมันได้ร่างเดิมซึ่งไม่คุ้ม เห็นปะโอ้ อันเนี้ย แล้วถ้าได้ร่างเดิมปุ๊บเราก็สามารถเอามา craft ต่อได้ แต่ว่าของ craft เราจะไม่พอนะครับ อันนี้ก็คือของฟรีการันตีมาแล้วหนึ่งครั้ง เห็นว่ามีคนได้อะไรมาเต็มเลย ทีนี้สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือว่าถ้าระดับสูงกว่านี้เช่น สาม เอส บวก คือเกมก่อนหน้านี้เขาแจก สาม เอส บวกหลายตัวไม่ว่าจะเป็นซูซาชินหรือ Darkness บี แอนด์ ดี นะครับ อ่ะ อย่างผมมีซูซาชินกับ บี แอนด์ ดี ผมสามารถเอามาฟิวชั่นระดับ สาม เอส บวกได้ ซึ่งระดับ สาม เอส บวก จะได้ สาม เอส บวกอย่างต่ำนะ แล้วที่สำคัญคือมีระดับ U ด้วยคือ Final Cross Superior Mode กับ Miko Mode สองตัวเท่านั้น เปอร์เซ็นต์พอๆกันเลย และผมบอกเลยคนไทยได้ไปเยอะมากสำหรับ Superior Mode ตอนนี้ผมเห็น สองคนแล้ว แล้วก็ได้ตัวอื่นไปมากทีเนี้ย ของฟรีที่ได้จากการทำอีเวนต์เนี่ย มันเอามาแลกเป็นที่ปลดได้หนึ่งอันน่ะ เฮ้ย แล้วมันจะได้อะไรอ่ะ เฮ้ย มีการันตีสิบครั้งด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวลองดู ฟิวชั่น เฮ้ย เอ โอ เอ ผมได้ เอ โอ เอ แต่เป็นแบบ เอ โอ เอ แบบ trade ได้นะ ทุกคน อันเนี้ยขายได้ จากเดิมที่เราทำอีเวนต์ฟรีอ่ะ อีเวนต์ฟรีกลายเป็นอีเวนต์ที่ trade ได้ ซึ่งราคาของแบบเนี้ยตกลงฮวบเลยเพื่อน เนี่ย อันนี้คือของที่เราได้แล้วเราจะเอาออกมาอย่างไรอ่ะ หรือว่าอยู่ใน อ๋อ อยู่ในนี้ปะอ๋อ มันจะอยู่ใน item bag นะครับ เราต้อง get all ออกมานะครับ นี่ อ่าโอ้ผมได้ เอ โอ เอ ทุกคน เอ โอ เอ ราคาเท่าไหร่ เรามาดูการ Data of Relation for all data จะอยู่ในราคาที่ หนึ่งพันสองร้อย ที นะครับ ก็ ก็คือมันก็ถูกลงลงมาเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวนี้นะ เออผมมีตัวหลักอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวลองเข้าไปดูเลยสำหรับตัวหลักของผมเนี่ยมีไม่เพียงพอนะครับในการ craft เพราะว่ามันต้องใช้ สี่ อัน แต่ทีเนี้ยเพื่อนๆสามารถหา rank ฟรีๆได้จากพวกดันกันคูของวันอาทิตย์นะครับ ที่มันจะแจกพวกร่าง X ใช่ไหม แล้วเราก็ไปสแกนนั่นแหละ แล้วพอมันจะได้ร่าง S บวก หรือ สอง เอส ของร่าง X มาฟรีอ่ะ ไอตัวพวกนี้มันจะมี rank อยู่ เราสามารถเอามา craft ต่อได้เพื่อเพิ่มระดับ มันก็จะมีระดับสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป มีโอกาสได้มากขึ้นนะครับ อย่าลืมมันต้องใช้ถึง สี่ อันด้วยกันนะครับ แล้วก็ หรืออาจเพื่อนๆอาจจะลงทุนด้วยการสุ่ม Data Summon นะครับ มันต้องใช้ตั๋วไง พวกตั๋วพวกนี้มันก็มีราคา ใช้ตั๋วเท่านี้ แต่ว่าออกมา สิบเอ็ด อันในนี้ก็จะมี rank บอกมาเหมือนกัน ก็สามารถได้มาจากตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ผมว่าระบบนี้ดี ถ้าอยู่ไปนานๆเนี่ย ตัวแพงๆอาจจะถูกลงมากๆ เราอาจจะได้ตัวฟรีๆจากกิจกรรมนี้อีกก็ได้ ตอนนี้ราคาเกเฮน่านะครับ จากเดิม สี่ร้อย ที ตอนนี้มันเหลือแค่ หกสิบ กว่าทีเท่านั้น แล้วมีโอกาสลงได้อีกเรื่อยๆ เพราะว่าเกเฮน่าเนี่ยก็เป็นที่ปลดเหมือนกันในระดับ อ่า สอง เอส หรือ สอง เอส บวก อะไรจำไม่ได้นี่แหละ คือมันสามารถหาฟรีๆได้ด้วยการ craft ฟิวชั่น ดิจิตอลแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันก็เลยอยู่ในตลาดเยอะ ทำให้มันปลดได้ง่าย ส่วนระบบนี้เนี่ย ตอนนี้เข้า เอ็น เอ เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ไทยแลนด์นี่แหละที่กำลังจะรอเข้า ผมก็คิดว่าถ้าเพื่อนๆรู้ระบบ ว่าระบบนี้มัน craft อย่างไร ให้เก็บไอเทมสำคัญสำคัญไว้ เช่น ฟาลองชิน หรือถ้าสุ่มฟรีได้มา หรือจะเป็นพวกร่าง X ต่างๆ จากดันกันคู เก็บมาได้เลย หรืออีเวนต์สุ่ม สาม เอส บวก ที่ได้ตัวซ้ำ หรืออะไรพวกนี้เก็บไว้เพื่อรอระบบฟิวชั่นมา แล้วเราก็จะได้ craft หาของฟรีกันต่อไปได้นะครับ นี่คือระบบฟิวชั่นใหม่ที่ยอดเยี่ยมมากๆของเกมนี้นะครับ แนวทางในการเล่นก็จะมาเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสได้มากขึ้น ส่วนอีเวนต์แจกถ้าของไทยเนี่ยมีอีเวนต์แจกมากขึ้นไปอีก ก็จะสามารถเก็บของมา craft ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ระบบฟิวชั่นดิจิตอลก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในเกมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ